สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ข่าวท้องถิ่นนะคะพามาดูการประกวดขบวนแห่กระทงใหญ่ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในงานประเพณียี่เป็งจังหวัดเชียงใหม่ในปีนี้ค่ะภายใต้แนวคิดแอลยี่เป็งเชียงใหม่ปลอดประทัดยักษ์ไร้แอลกอฮอล์นั่นเองนะคะซึ่งในปีนี้แน่นอนค่ะว่ามีการจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่หลังจากเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะเราได้มีการแข่งขันขบวนแห่กระทงเล็กเป็นที่เรียบร้อยนะคะแล้วก็ได้ผู้ชนะเป็นที่เรียบร้อยค่ะคุณผู้ชมทั้งอันดับหนึ่งอันดับสองแล้วก็อันดับสามจากที่เราได้ประกาศผลให้กับคุณผู้ชมได้ทราบไปนะคะวันนี้ค่ะเราจะมาดูการแข่งขันขบวนแห่กระทงใหญ่กันค่ะซึ่งอีกสักครู่นี้นะคะขบวนแห่กระทงใหญ่ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ขบวนค่ะจะเคลื่อนอยู่ที่บริเวณของประตูท่าแพไปยังบริเวณด้านหน้าสำนักงานเทศบาลนครเชียงใหม่ค่ะ
บรรยากาศเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะนักท่องเที่ยวแห่เข้าชมขบวนกระทงใหญ่กันอย่างคึกคักนะคะตลอดเส้นทางตั้งแต่ข่วงประตูท่าแพไปยังสำนักงานเทศบาลนครเชียงใหม่ขณะที่ในปีนี้มีองค์กรต่างๆสถานศึกษาส่งกระทงเข้าร่วมกว่า ยี่สิบสอง กระทงไม่ว่าจะเป็นกงสุลใหญ่ญี่ปุ่นณนครเชียงใหม่องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่บริษัทแอร์เอเชียมูลนิธิรักไทยเป็นต้นค่ะซึ่งแต่ละหน่วยงานก็มีการประดับตกแต่งกระทงอย่างสวยงามนะคะโดยการจัดการประกวดกระทงใหญ่ประเภทสวยงามในปีนี้ค่ะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มได้แก่กลุ่มที่หนึ่งประกอบไปด้วยหน่วยงานราชการองค์การสมาคมสโมสรห้างร้านบริษัทโรงแรมธนาคารวิทยาลัยและมหาวิทยาลัยค่ะส่วนกลุ่มที่สองนะคะได้แก่โรงเรียนรัฐบาลโรงเรียนเอกชนโรงเรียนเทศบาลกลุ่มหนุ่มสาวกลุ่มลูกเสือชาวบ้านค่ะโดยกำหนดแนวคิดในการตกแต่งนะคะให้สื่อถึงเชียงใหม่นครที่เป็นที่สุดแห่งความสง่างามทางวัฒนธรรมค่ะสำหรับเกณฑ์การตัดสินการส่งกระทงเข้าประกวดจะต้องตกแต่งให้สวยงามค่ะความกว้างคูณยาวไม่น้อยกว่าสองคูณสี่เมตรความสูงไม่เกิน สี่จุดห้า เมตรนะคะ จำนวนผู้เข้าร่วมริ้วขบวนแห่ไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยคนและไม่เกินสามร้อยคนค่ะกระทงที่ส่งเข้าประกวดจะต้องมีการแสดงออกถึงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านล้านนานะคะขบวนแห่กระทงใหญ่จะเคลื่อนออกจากข่วงประตูท่าแพค่ะเวลา สิบแปดนาฬิกาเมื่อวานนี้นะคะไปตามถนนท่าแพเลี้ยวซ้ายเข้าถนนไปรษณีย์ผ่านหน้าประรำพิธีของคณะกรรมการตัดสินผ่านหน้าเทศบาลนครเชียงใหม่เป็นจุดที่ให้คะแนนของคณะกรรมการค่ะเมื่อคืนก็มีประชาชนมารอชมความงดงามกันเป็นจำนวนมากแน่นเลยนะคะทั้งสองฝั่งของถนนค่ะ ขณะที่ส่วนหนึ่งก็มาลอยกระทงบริเวณด้านหน้าสำนักงานเทศบาลนครเชียงใหม่ซึ่งทางเทศบาลนครเชียงใหม่ได้จัดเตรียมพื้นที่ไว้ให้นะคะท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาอย่างชุ่มฉ่ำค่ะ ผลการแข่งขันการประกวดกระทงใหญ่ชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชในงานประเพณียี่เป็งเชียงใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ประเภทสวยงามกลุ่มที่หนึ่งค่ะหน่วยงานราชการองค์การสมาคมสโมสรห้างร้านบริษัทโรงแรมธนาคารวิทยาลัยและมหาวิทยาลัยนะคะรางวัลชนะเลิศค่ะได้แก่ขบวนที่สิบสี่เป็นของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ค่ะรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ขบวนที่เจ็ดเป็นของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะและรองชนะเลิศอันดับสองได้แก่ขบวนที่สิบสองเป็นของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาค่ะ ส่วนกลุ่มที่สองนะคะโรงเรียนรัฐบาลโรงเรียนเอกชนโรงเรียนเทศบาลกลุ่มหนุ่มสาวกลุ่มลูกเสือชาวบ้านค่ะรางวัลชนะเลิศได้แก่ขบวนที่ยี่สิบสองเป็นของกลุ่มอนุรักษ์วัฒนธรรมราชาวดีค่ะรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ขบวนที่สิบเจ็ดเป็นของการศึกษานอกโรงเรียนอำเภอเมืองเชียงใหม่และรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองได้แก่ขบวนที่ยี่สิบเป็นของมูลนิธิรักไทยรักที่แปลว่า อนุรักษ์นะคะคุณผู้ชมและรางวัลกระทงยอดเยี่ยมค่ะได้แก่ขบวนที่หกนะคะเป็นของมหาวิทยาลัยแม่โจ้นั่นเองค่ะ คุณผู้ชมคะที่นี่ค่ะที่อนุสาวรีย์สามกษัตริย์นะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งที่ค่ะที่ได้รับความสนใจในช่วงประเพณีลอยกระทงของจังหวัดเชียงใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะข้างหลังของดิฉันนี้ค่ะเป็นการจุดประทีปหรือว่าที่ชาวล้านนาเรียกว่าตามผางปะตี้นั่นเองนะคะซึ่งความเชื่อล้านนาก็เชื่อว่าจะเป็นการส่องสว่างให้ชีวิตนั่นเองค่ะทั้งหมดนี้คือบรรยากาศลอยกระทงประจำปีนี้นะคะรวมไปถึงขบวนการขบวนแห่กระทงใหญ่ค่ะประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ภายใต้แนวคิด แอล ยี่เป็งเชียงใหม่ปลอดประทัดยักษ์ไร้แอลกอฮอล์ค่ะพบกันใหม่ในประเพณียี่เป็งจังหวัดเชียงใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ